ฝันเห็นพายุ ต้องระวังเป็นพิเศษกับเรื่องสุขภาพของผู้ใหญ่ที่ไม่ค่อยปกติและเป็นเหตุให้ท่านกังวลใจ จะมีแต่คนนำพาโชคลาภมาให้คุณ จะได้รับข่าวดีเกินคาดจากเพื่อน หรือผู้คุ้นเคยในทางบวก ความรัก คนโสดก็อย่าคิดอะไรมากเลยนะ หาที่ปลีกวิเวก หาความสุขใส่ตัวในเรื่องอื่นๆดีกว่า คู่รักที่คบกันมานานถึงเวลาแล้วที่จะได้ประกาศเลิกดีเสียที คุณมีดวงที่ต้องเดินทางในระยะนี้ ทำให้คุณมีโอกาสห่างเหินกับคนที่คุณรัก ดวงการเงินการงาน จะต้องระวังเรื่องคำพูดเป็นพิเศษ มีโอกาสที่จะเกิดเรื่องขัดแย้งจนถึงเป็นปากเสียงกันได้ คนทำงานด้านบริการจะมีงานวิ่งเข้ามาหา ประเภทเพื่อนชักชวนลูกค้ามาให้ อย่าเพิ่งลงทุนร่วมหุ้นกับใคร หากยังไม่รู้จักกันดีพอ ต้องศึกษาประวัติกันให้ดีก่อน ป้องกันปัญหาที่จะตามมา เลขนำโชค 2 3 5 8 0 5 2 6 5 0 7 7 4 3
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ